สวัสดียามเย็นๆนะครับ วันนี้พรานบ้านก็ เพิ่งออกจากเวรจากยามนะครับ รับภารกิจเข้าเวรเข้ายามนะครับ หลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จ วันนี้พรานบ้านก็มา หั่นเนื้อวัวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะหั่นเนื้อวัวให้นะครับพรานสมไทยผัดหน่อยนะวันนี้จะเป็นการผัดพริกแกงนะพริกแกงเนื้อนะพรานสมไทยนะไม่ได้กินนานแล้วนะ
ครับผม ไม่ได้กินนานแล้ว
เออ มีโอกาสนานๆได้กินทีนะครับ
ครับเนื้อวัวสดๆเลยครับผม
เนื้อวัวสดๆเลยนะครับ พอดีลุงพรไปตลาดมานะครับ ก็ได้เนื้อวัวมา ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้กินกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะได้เมนูนะครับ ผัดพริกแกง พริกแกงเนื้อวัวนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะเดี๋ยวมาดูวิธีการผัดครับผม นะครับ มาถึงก็จัดการเลยนะพรานสมไทยนะ
ครับผม ใส่น้ำมันแล้ว
นี่นะครับ จุดแก๊สใส่น้ำมัน ดูเชฟของเรานะครับ พรานสมไทยวันนี้
เร่งด่วน
เมนูผัดพริกแกง อันนี้เขาใส่อะไรมั่งนะครับ เครื่องแกงมาดู
นี่ก็เป็นเครื่องแกงก็มาตำใส่หอมกับกระเทียมเพิ่มครับผมเพราะว่าเครื่องแกงนี่เผ็ดก็เลยต้องลดความเผ็ดหน่อย
อ๋อมาตำ ครับ เครื่องแกงนี้จะเผ็ดนิดหน่อยนะครับเครื่องแกงผัดเผ็ดเรามาใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมนะครับ
ครับ
มาตามใส่เพื่อให้ความหอม
ใส่กะปิด้วยนิดนึง
อืมกะปิใช่ไหม
ครับ
อ้าว
หอมมาก
ลงมือเลย เดี๋ยวเจียวให้หอมก่อนนะ
ครับผม
อืม นานๆที โอ้โหไม่ไม่ค่อยได้กินนะครับ แถวบ้านของพรานบ้านนี่ไม่ได้ทำกินสักทีนะครับ ผัดพริกแกงเนื้อเพราะว่าส่วนมากเราจะทำเป็น ต้มเป็นลาบซะมากกว่านะ
ครับ
แต่วันนี้ นะเดี๋ยวมาโชว์วิธีการทำให้ดูนะครับ ผัดพริกแกงเนื้อ สูตรเด็ดๆนะครับ จากฝีมือพรานสมไทยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพรานบ้านหั่นเรียบร้อย เนื้อสดๆนะครับ หั่นเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยหอมก่อนนะ
แล้วก็มาผัดกันเลยเดี๋ยวคั่วให้หอมก่อน
แล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะ
หอมมากเลยครับพี่ อืม
หอมมากเลย
กลิ่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวคั่วให้หอมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ เนื้อกัน โอ้ยหอมขึ้นจอเลย
ผัดเยอะหน่อยกินหลายคนเนาะ
หอมขึ้นจอเลย
ได้แล้วนะครับใส่เนื้อลงไปเลย
อ่าโอเคทีนี้ ใส่เนื้อ วับโอ้ย ดูนะครับเนื้อสดๆแดงๆเลย เราจะคั่ว เนื้อให้สุกก่อน
เครื่องแกงถึงเลย
อืม ทีเด็ดนะครับนานๆได้กินทีนะ ผัดพริกแกงเนื้อนี่
<laughs> ปกติเราจะกินแต่ข้าวเหนียวเนาะ
ครับ
แต่ว่าอาหารผัดนี้ต้องกินกับข้าวเจ้า ได้หอมมากเลยวันนี้มะเป้า
เด็กๆก็มาเฝ้านะครับแพนด้าดู พรานสมไทยวันนี้ก็ว่างจากภารกิจนะครับเพิ่งออกจากเวรเหมือนกันอ่ะพรานบ้านก็เพิ่งออกเข้าเข้าเวร เพิ่งออกมาเหมือนกันนะครับก็ มีโอกาสได้มาหั่นเนื้อไว้รอเพื่อนๆของเรานะครับ เพื่อนเพื่อนของเราก็ ติดภารกิจบางคนก็ไม่ได้มานะครับ ก็บางคนก็ยังไม่ได้มาช่วยกันนะครับ แต่ก็เวลากินเดี๋ยวค่อยเรียกพร้อมๆกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็สลับสับเปลี่ยนกันทำกับข้าวนะครับ นานๆทีนะพานสมไทยนะ
ครับผม
ไม่ได้ถ่ายสักที
ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ
ส่วนมากก็ติดภารกิจเนาะ
ครับติด
นานๆจะได้มาว่างภารกิจว่างจากภารกิจแล้วก็มาพร้อมหน้ากัน
ครับเพราะว่า ช่วงที่แล้วเขาก็ ช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ ก็ภารกิจอาจจะเยอะหน่อยนะช่วงค่ำนะครับ งานก็จะเยอะหน่อยนะหลังจาก ที่ เขาปซเสร็จนะครับ เขา เป็นเดือนรอมฎอนนะครับ ของพี่น้องชาวมุสลิมของเราในพื้นที่นะครับ เราก็มา ดูแลความปลอดภัยนะครับ ก็เลยงานเยอะๆหน่อยนะหลังจากที่ จบภารกิจนะครับ วันนี้ก็ว่างๆนะ โอเค เดี๋ยวคั่วคั่วให้หอมก่อน
หัวหอมก่อนนะครับผม
คั่วให้หอมให้เนื้อสุกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงครับทีนี้ นี้ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีนี่ไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ใบยี่หร่า
ใบลาใบลา
บางคนเรียกกะเพราควายเนาะ
<laughs> ครับ บางทีเขาก็เรียกกะเพราควายนะครับผมปรุงเลยครับทีนี้
ก็ใส่ใส่ผงนัวก่อน
เด็ดๆอ้าว ครับ
ฟองมาเริ่มเลยครับผม ระเบิดไหมเนี่ย
ผงนัวผงนัว
โอเคได้แล้ว
อืมใส่เลย ครับ
โอ้ คั่วเลย
ก็
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยแล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลนะครับ
รสดีน้ำตาล
รสดีรสดีนะครับทีนี้
น้ำตาลครับ
ครับถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่มากถ้าใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับน้ำตาล
ครับ อันนี้ก็ใส่พอประมาณ
อืมใส่พอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวชิมก่อนถ้าอยากเพิ่มก็ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาน้ำตาลเรา
โอ้ คือเล็กน้อยหน่อย
อืม
ขา ไม่ต้องใส่เยอะ หวานเกินเนาะใส่แค่พอ
ครับ
เขากลมกล่อม
ใส่แค่พอมีรสชาตินะครับน้ำตาลแล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ อืม
น้ำตาลนิดนึง โอเคใส่ไปเลย นี่รสดีไปเลย
โอ้น่า
ผัดก็แป๊บเดียวนะครับเนื้อเขาสุกง่ายสุกเร็วเนาะการสนได้นะ
ครับ เนื้อเนื้อสด
ครับ
เด้งมากเลยดู นี่แหละสดดี สดดีใส่ใน
มาแล้วรสดีครับผม
ตะหลิวเลย นี่
อื
คั่วเลย
ม โอ้โห หอมทะลุจอไปเลย
คั่วคอย
<laughs> ดู ขนาดคนทำนะครับยังหอมทะลุจอไปเลยวันนี้ ในเชฟ นานๆทีนะครับได้มีโอกาสก็เป็นครัวเล็กๆนะครับเป็นครัวที่บ้านลุงพรของเรานะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับใครว่างก็ได้มาทำนะครับผ่านบ้านว่างก็มาทำก่อนนะลุงพรบางทีลุงพร ไม่ว่างนะครับ ก็ติดภารกิจเหมือนกัน ก็ลุงพรก็ติดภารกิจเข้าเวรเข้ายามนะครับทำกับข้าวเสร็จลุงพรก็ต้องไปเข้าเวรเหมือนกันนะครับ ก็บางทีก็ไม่ว่างก็ไม่ได้มาทำนะครับ ก็ใครว่างก็มาช่วยกันทำนะครับ น้องสามารถน้องแจ๋วนะครับ ก็ ตอนเช้าๆก็น้องแจ๋วก็มาทอดเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เมื่อเช้านี้ทอดปลาส้มนะครับ ก็ได้กินด้วยกันเห็นไหม
เพื่อนคนไหนว่างก็ได้มาทำ
ครับ ขอแค่มีคนว่างนะครับ ก็มาช่วยกันทำนะครับ
ครับ
ถ้ามีของที่เราแช่ตู้ไว้นะครับ มีกับข้าวมีอะไรนะครับ ได้แบ่งกินกับเพื่อนๆนะครับ เป็นครัวเล็กครัวลุงพรครัวอีสาน นะเป็นครัวอีสานบ้านเรานะครับ ได้กินแน่นอน โอเค เสร็จแล้วบ่เนี่ย
เดี๋ยวครับผม
อ้าวจะชิมหน่อย
ลองชิมดูก่อนว่า
อ้าวเดี๋ยวให้พานสมไทยชิมเลยนะครับ
กลมกลมไหมเพราะว่า นี่
อืม อ้าวชิมเลย
กลมกลมไหมเพราะว่าถ้าได้ปุ๊บก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปเลย
ครับสุกเรียบร้อยนะเขาจะปรุงแค่นี้
ชิมดู
อืมเป็นไงบ้างครับ
ขาดน้ำตาลนิดนึง
ครับเอาใส่เลย คนดูยัง
คนนี้ไม่ชอบหวาน
คนดูยังน้ำลายไหลเลยนะครับก็จะประมาณนี้เห็นไหม สุกเรียบร้อยนะครับ <coughs> โอ้ จามแล้ว ยังไม่ได้ใส่ใบยี่หร่าเลยยังอร่อยแล้วนะครับ
เติมน้ำตาลหน่อย
<laughs> อืม โอเคสุกเร็วอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
เรียบร้อยทีนี้
หอมมากเลยได้แล้วแหละ
อืมเอาเลยใส่ใบยี่หร่าเลย
ใส่ก็ใส่ใบยี่หร่าเนาะ
นี่นะครับสุดท้ายท้ายสุดนี่นี่ใบยี่หร่านะครับหรือว่าใบ
กะเพราควาย
อ่ากะเพราควายนะครับ
ใส่ผัดเผ็ดนี้แบบ รสจัดมากเลยเนาะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาใส่เลย
บีบเลย
สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับปิดใบเลย
เครื่องปรุงก็ไม่ยากนะครับขอแค่เรามีเครื่องแกงนะ
คั่วใส่เลยนะครับ
อ่า
อืม
เรียบร้อยโอเคปิดแก๊สเลยใช่ไหม
อ่าปิดกันเลยครับผมได้แล้ว
ได้แล้วปิดแก๊สเลยนะครับ
ตรงนี้ครับผม
หอมทะลุจอไปเลย
เนื้อเด้งมากเลย
ทีเด็ดนะครับวันนี้ ผัดพริกแกงเนื้อใส่กะเพราหรือว่าใส่ใส่กะเพราควายหรือว่าใบลา
ใบยี่หร่า
อ่าใบยี่หร่านะครับ
โอเคได้ครับ
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
ชิมดูก่อนไหม
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
ทางบ้านชิมดู อ้าวลองชิมดูครับผม รสชาติเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวพรานบ้านจะชิมก่อน พรานบ้านนี่ชอบชิมอยู่แล้วนะครับเป็นพ่อครัวที่ชอบชิมนะ เดี๋ยวชิมก่อนกะเพราเนื้อเอา เนื้อนิดนึงนะครับเนื้อสดๆเลยโอ้โห เดี๋ยวเป่าก่อนใช้
<laughs> ร้อนอยู่
คาถาก่อนใช้คาถาก่อน <laughs> มันยังร้อน อืม
เป็นไง
ครับ อร่อยมากอร่อยมาก
โอเคครับผมได้แล้ว ถ้าขาดเค็มอะไรก็ค่อยเติมน้ำปลาเนาะ
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเรามานะครับเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆเรามากินพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าทำเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เมนู ผัดพริกแกงเนื้ออ่าผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด เนื้อครับผมใส่ใบยี่หร่า
นะ ผัดเผ็ดพริกแกงเนื้อนะครับใส่ใบยี่หร่าโอ้โหสุดยอดครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนรับประทานหลายๆคนนะครับ วันนี้ขอบคุณพานสมไทยด้วยแล้วก็พานบ้านช่วยหั่นเนื้อ
ครับผม
นะครับที่ครัวลุงพรนะครับอร่อยมากๆนะนะครับทีนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ดู ผัดเผ็ดพริกแกงเนื้อนะครับใส่ใบยี่หร่าน่ากินมากๆแล้วก็มีแกงหน่อไม้นะครับเพื่อนๆฝั่งนู้นก็ทำก็มีต้มซุปด้วย
ไม่เป็นไรไหนวะ
อืมอร่อยมากเลย
อันนี้ซุปไก่ซุปไก่ โอ้ข้าวเจ้าข้าวเจ้านะครับดู เอาลุงพร ชิมก่อนเลย
อร่อยไหมลูกพี่
เดี๋ยวให้พี่ชายผมชิมก่อน ลุงพร จัดเลย
มันก็บอกขึ้นมาสิ
อืมเป็นยังไง
ทานทานทาน
อร่อยเลยนะครับ
อร่อยเลยครับผม
ด้วยกันนะครับลุงพรพันสมไทย
ทานข้าวด้วยกันครับ
ไอแก้วหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับทานข้าวด้วยกันครับ มื้อเย็นแซ่บๆครับ
แจ๋ว
หลายอย่างเลย
แล้วก็น้องสามารถนะครับอยู่ด้วยกันนะครับผมเชฟของเรานะทำได้ทุกคนนะครับสับเปลี่ยนกัน เวลา นะครับใครว่างก็มาช่วยกันทำนะครับได้กินอาหารอร่อยๆอาหารอร่อยๆ นะร่วมกัน นะวันนี้ก็ได้หลายอย่างอยู่นะครับทั้ง
มากเลย
ต้มซุปหน่อไม้แล้วก็ ผัดพริกแกงเนื้อนะครับอันนู้นซุปไก่ต้มซุปไก่แล้วก็มีข้าวสวยนะครับอร่อยอร่อยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพื่อนๆเขาทานข้าวแล้วก็จะค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็กินข้าวกินอะไรเสร็จเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว
ซุปไก่
ก็ปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับวันนี้ก็ได้พานสมไทยนะครับมาเป็นเชฟพานบ้านเป็นคนหั่นนะครับก็ อาหารที่ครัวลุงพรนะครับเป็นครัวอีสานบ้านเรานะครับได้กินกันทุกคนนะก็เพื่อนๆหลายๆท่านก็ ไม่อยู่นะครับกลับบ้าน ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาเขากลับมาค่อยมาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันเหมือนเดิมนะครับที่ครัวลุงพรเป็นครัวเล็กๆนะครับครัวอีสานเราทำกินกันเองนะครับก็มีเพื่อนๆของเรา นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันทำช่วยกันกิน นะครับที่ครัวลุงพรนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอ อนุญาตทานข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไปปฏิบัติภารกิจต่อนะครับช่วงกลางค่ำกลางคืนครับผมวันนี้ขออนุญาตทานข้าวก่อนครับผมสวัสดีครับ